Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง ViViWaffi นะคะ เราก็ได้ถึงโอกาสเปลี่ยนชื่อช่องเมื่อคืนเนาะทุกคนที่เราได้โพสต์ลง story ว่า วันนี้เราจะทำคลิปลง YouTube ดีไหมเราก็เลยแบบคิดเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อช่องนี้เลยค่ะ ViViWaffi Official นะคะ เราก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปลง YouTube เนาะเนื่องจากว่าเราได้โพสต์ลง story ว่าเราจะทำคลิปลง YouTube ก็มีผลโหวตมาเลยนะคะว่าทำนะคะ ก็ตกลงก็ทำลง YouTube นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้ายี่สิบแล้วเนาะเราก็ต้องรีบทาครีมนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องไปโรงเรียนอย่างเช้ามาก ก็คือรถตู้มารับเช้ามากเว็บตื่นตีสี่ยี่สิบห้าค่ะ แล้วก็อาบน้ำนานมากอาบน้ำเสร็จประมาณตีห้าเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวไปทาครีมก่อนนะคะ
โอเคทุกคนที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะแตะเราจะทาครีมอะไรเสร็จแล้วใช่ปะเออตอนนี้ทาครีมเสร็จแล้ว แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ไปโรงเรียนแล้วตอนนี้กี่โมงเนี่ยตีห้าห้าสิบหกนะคะเราไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนก็ไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะนี่ก็บรรยากาศตอนเช้าที่เราไปโรงเรียนนะคะทุกคนก็จะมีหมอกประมาณนี้แหละทุกเช้าเลยนะคะทุกคนสองวันแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนข้างๆนี่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคนะคะโรงเรียนเราก็จะต้องเดินไปอีกนิดนึงเนาะใกล้จะถึงแล้วมึงนอนนั่นรอดีนะมึง
ผมมันสีที่เหลืองมันรู้เหรอ
สวยดี
ดูให้เป็นอย่างนี้เลย
เออแบบนั้นอะสวยตะกี้อะ
เออ
แบบสไตล์เกาหลีอะมึงเฮ้ยแต่เข้ามหาลัยมันก็ตัดทรงแบบนี้อ่ะไว้ผมยาวคิดจะไว้ว่าผมยาวอะเข้ามหาลัยอะมึงแต่เจ้าอะตื่นขึ้นมากูอ่านคลิปไปนะเสียงกูโคตรยังผู้ชายเลยกูแบบ
มึงเป็นผู้ชายอ่ะ
มันจะแบบแบบแบบใหญ่แล้วแหบอะมึงคือแบบเป็นเพิ่งตื่นเช้าอะเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่อีเจอวะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน รอไปเข้าแถวเนาะ ตอนนี้ก็กินข้าวกันอยู่นะคะ กินข้าวเช้า น้องก้าวคะ วันนี้ โอเคข้าวสดมันก็ว่างทุกคนแล้วเนาะ
อืม ถ้าแบบมันว่าง
หลิวเฟยไม่มาช้ามากเลยมันบอกว่าไม่อยากออกกล้องอะ
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มารอมันก่อน มันจะมากวน เมื่อวานมันยังมากวน
งามคนไทย ไหนแมนมึง ไหนแมนมึง มึงกล้องกูสวยมาก แต่หน้ามันมึงอ้วนจังวะ
มึงหันมาแบบไม่ให้กูตั้งตัวเลยอีเวน
อ่ะตั้งตัวนะ
โอ้ยอยากพี่อะไรอ่ะ
อียาว มามาทูบีนัมเบอร์วันอะ
ปิดไม่ถึง
สวัสดีค่ะหลิวเฟยไปติดตามเอิบไอจีของน้องได้นะคะทุกคน
ของน้องใช้คำว่าของน้อง
ชื่อไอจี
ก็จะ ก็จะ ขึ้นเลยจีไหม
ก็เลยจีไว้
ไปเข้าแถวกัน ไม่มีใครมาอีกแล้วนะมากองกันอยู่
ตอนนี้ก็เข้าแถวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในคาบสวดมนต์นะคะ ก็ว่างยาวเลยค่ะ เหงา ฮ้อน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็เป็นคาบว่างของวิชาสวดมนต์เนาะแต่ไม่ได้สวดนะคะ เนื่องจากว่า สวดไม่เป็น เรามารอเรียนเอ่อคณิตศาสตร์นะคะทุกคน แต่ไม่รู้แต่คาบนี้เราจะไม่สามารถอัดคลิปได้เนื่องจากครูดุมาก นะคะ หนึ่งตามไปกินข้
าวกันค่ะทุกคนเรียนเสร็จแล้วนะคะ
อุ้ยแม่ร่วง อุ้ยเว็บพูดคำหยาบ ออกคลิป
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลสเดี๋ยวกูตัดออก ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวค่ะเพิ่งเรียนเสร็จเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบสองแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศห้องของเรานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะให้ดูได้เลยค่ะ <laughs> นี่ก็แบบ อุ๊ยอุ๊ยกล้องมาโฟกัสดิคิม นี่ก็คือบรรยากาศห้องของเรานะคะก็ข้างบ้านก็แบบนี้แหละเนาะ โอเคนะคะทุกคนเรามีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังคือ ประเด็นมีอยู่ว่าคือเราอะพักเที่ยงใช่ปะที่เราอ่านไปเมื่อกี้คือเราบอกว่าเราจะไปกินข้าวกันแต่ประเด็นคือไม่มีข้าวให้กินเลยเราได้กินแค่ผลไม้แค่หนึ่งอย่างนะคะผลไม้อย่างเดียวคือแบบ แตงโมสิบบาทอะคือไม่มีข้าวให้เรากินเลยคือแบบ คืออาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นเราก็จะอาจเอาแบบ เอาข้าวมาเองเนาะห่อข้าวมาเองคือแบบ ไม่มีข้าวให้เรากินเลยอะเราได้พักช่วงที่สามคือ เที่ยงเที่ยงห้าสิบจนถึงบ่ายหนึ่งครึ่งเนาะคือประเด็นเราก็แบบ นึกว่าจะมีข้าวแต่วันนี้ไม่มีข้าวกินนะคะ เราก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะอ่านให้ทุกคนดูว่าโรงอาหารของเราเป็นยังไงเนาะเราก็เคยถ่ายไปแหละแต่คือแบบอืมนั่นแหละตามที่ทุกคน นั่นแหละค่ะ เราก็เลยไม่มีอารมณ์อัดตอนบ่ายอีกเนาะตอนที่เรียนแบบเรียนต่อไปเรื่อยอีกแต่เรามาอัดตอนจบนี้ก็พอแล้วนะตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง ViViWaffi ด้วยนะคะทุกคน เราก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะจาก Weffy Nature กลายเป็น ViViWaffi Official นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบอย่างเท่านี้นะคะบ๊ายบาย